아침에 눈을 떴을 때 부드러운 미소 네가 있어
ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่ เอ่อคาเฟ่ฮิมคลองนะคะ นี่เรามาถ่ายรูปกับมินนะคะ มาทำพอร์ตวันนี้ เอามินแนะนำตัวก่อน
สวัสดีค่ะ
<laughs> ร้านสวยมาก ฮะ หลายที่ ก็นี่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  อันนี้ก็คือบรรยากาศข้างในร้านเลยนะคะทุกคน แบบเขาใส่ต้นไม้แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยสวยมาก
한 잔이면 충분해. 좋은 하루 될 것 같은 이 기분. 어둠 밤 기지개 파란 하늘 끝없이 높아.
ต้องเลย
아침에 눈을 떴을 때
ชาเขียวโลมสั่งแบบ
พี่ถึงแล้วนะคะ
미소 네가
ไหนอ่ะ อ้าว
หนูก็ถึงแล้วค่ะ
너의 눈 속에
ลินสั่งแบบไม่ใส่น้ำตาลนะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้ไดเอทอยู่ก็เลยแบบกินแบบชาเขียวแบบ ไม่ใส่น้ำตาล ค่ะตากล้องมาแล้วนะคะ ตากล้องของเรา วันนี้ ใครถ่ายก่อน
모닝커피 한 잔이면 충분해. 좋은 하루 될 것 같은 이 기분.
คือเราถ่ายไปเซตแรกแล้วนะคะ เหลือเซตที่สอง เออไม่ใช่ ไม่รู้ว่าวันนี้จะถ่ายได้กี่เซตนะคะ เพราะว่า ตากล้องไม่ได้บอก ตื่นเต้นมากตอนถ่ายคือแบบ ปากสั่นแบบ เงี้ย ตื่นเต้นเลยทุกคน นางแบบอยู่คนค่ะ ชั่วโมงกว่า ยังไม่เสร็จ เราจะมาดูอีกทีนะคะว่าเราจะเสร็จตอนไหน
파란 하늘 끝없이 높아. 아침에 눈을 떴을 때 부드러운 미소 네가 있어. 깊은 너의 눈 속에 내 모습 보여 난 또 설레. Oh, every day I fall in love.
มานี่ก่อน จะร่ำลากันแล้วเด้อ มันมันจะเปิดเทอมจริงไหมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะแต่เทอมสองเราก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ว เทอมสองเราก็ไม่ได้ไปโรงเรียน
โอเค วันนี้มิ้นจะไปส่งเราที่ ที่ไหนสรุป
จะลงไหนล่ะ
ถ้า มบกสก็เกไกลโพด
เออนั่นเมืองก็ได้นะ
เออ เดี๋ยวกูนั่งรอก็ได้ เออ ความรู้สึกนี้เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม ตอนนี้ก็
ตอนแรกพวกมินไปอ่ะบ่มีคน
เรา ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะให้เพื่อนไปส่ง
ตัวน้ำตัวนางด้วยกัน
กลับบ้าน
ก็ข้างในก็มีข้างในก็เป็นนั่นมีคนหนึ่งก็มีแต่ข้างใน
เหนื่อยมากวันนี้อ่ะ
แต่ข้างในคนหลาย
แค่ถ่ายรูปแค่นั่งนั่งยืนถ่ายเฉยๆได้เลยเหนื่อยมาก เหนื่อยไหม
อุ้ยหลายกูสิ
อืม เดี๋ยวไปใส่สีปากให้
I fall in love.